สวัสดีชาวราศีกุมภ์นะคะสำหรับชาวราศีกุมเดือนกุมภาพันธ์นั้นเราจะมาดูดวงเรื่องการงานการเงินและก็ความรักกันนะคะตอนคลิปนี้นะคะสำหรับเรื่องการงานของชาวราศีกุมนะคะประจำปี 2567 ค่ะในด้านที่ดีนะคะก็จะมีคนเห็นความสามารถนะคะมอบหมายงานสำคัญให้แต่ว่าในเรื่องของด้านลบก็ต้องระวังการทำงานที่ทำงานมากเกินไปนะคะบริวารลูกน้องอาจจะนำปัญหามาให้เราได้นะคะส่วนเรื่องการเงินนะคะรายจ่ายมาแบบรัวๆเลยนะคะทั้งรายจ่ายประจำแล้วก็รายจ่ายจรนะคะเรื่องสุขภาพร่างกายก็มีส่วนที่จะดึงเงินในกระเป๋าของเราออกไปด้วยนะคะโชคลาภมาเป็นทุกขลาภค่ะการลงทุนอาจจะได้ส่วนหนึ่งและก็เสียส่วนหนึ่งนะคะ สำหรับเรื่องความรักของชาวราศีกุมนะคะคนโสดระวังรักคนที่ไม่ควรรักนะคะคนที่เพิ่งคุยนะคะถ้ายังไม่เปิดเผยออกสื่อก็มักจะมีคนคุยแล้วก็อาจจะเป็นการคบซ้อนอยู่แล้วนั่นเองนะคะคนที่มีคู่นะคะอย่าคิดวิตกจริตกังวลเกินเหตุนะคะเพราะอีกฝ่ายไม่ค่อยที่จะเอาอกเอาใจเพราะว่าเขาอาจจะมีปัญหาส่วนตัวนะคะให้ดูแลแล้วก็ให้ไต่ถามกันเป็นระยะระยะนะคะแต่อย่าไปคาดคั้นนะคะลูกหลานก็อาจจะใจร้อนด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะชอบลุยๆอะไรประมาณนี้นะคะ ทางด้านสุขภาพนะคะระบบให้ระวังเรื่องระบบความดันโลหิตค่ะแผลร้อนในไวทองเหงื่อออกตามร่างกายแล้วก็ควรลดอาหารเผ็ดร้อนด้วยนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องการเสริมดวงนะคะให้ชาวราศีกุมนั้นบริจาคโลหิตค่ะทำบุญกับผู้ป่วยตึกอุบัติเหตุนะคะโรงพยาบาลทหารผ่านศึกหรือ เขาเรียกอะไรสนับสนุนงานฝีมือซื้อลอตเตอรี่ ใช้เคสมือถือที่มีลวดลายเหลือบทองนะคะสีริ้วๆอะค่ะเปลี่ยนกล่องใส่ทิชชู่ในรถเมื่อเริ่มเก่าและก็ซีดนะคะจะทำให้ดวงชาวราศีกุมนั้นดีขึ้นค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะขอให้ชาวราศีกุมนั้น มีความสุขมีความสำเร็จมีความสมหวังตลอดปีเลยนะคะสวัสดีค่ะ